بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับบทเรียนนะครับจากตำราของเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาในหนังสือ أعلام السنة المنشورة นะครับวันนี้เป็นคำถามข้อที่หกสิบสามพี่น้อง เชคถามต่อนะครับยังคงอยู่ในเรื่องราวของอัสมาวะซิฟาตนะครับนั่นก็คือพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชคถามบอกว่าฮัลยุสตักูมินกุลลิซิฟาติลอัฟอาลอัสมา อัมอัสมาอุลลอฮิกุลลุฮาตอกีฟียะห์ เชคถามบอกว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในด้านการกระทำนั้น เวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกถึงคุณลักษณะของพระองค์ คุณลักษณะเหล่านั้นเป็นคุณลักษณะที่จะบ่ง ชี้ให้เรารู้ถึง พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สอดคล้องกับคุณลักษณะเหล่านั้นหรือไม่นะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งใด การกระทำนั้น นะครับเป็นการกระทำที่จะบ่งบอกหรือทำให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีชื่อ มีพระนามที่สอดคล้องกับการกระทำนั้นๆหรือไม่นะครับอัมอัสมาอุลลอฮิกุลลุฮะตอกีฟียะหรือ พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระนามที่ เราจะต้องเชื่อมั่น เฉพาะพระนามที่ปรากฏอยู่ในตัวบทและหลักฐานเพียงอย่างเดียวนะครับ โดยที่เราจะต้องไม่เพิ่มเติมสิ่งใดเข้าไปอีกนะครับเชคตอบบอกว่าละบัลอัสมาอุลลอฮิตะอาลากุลลุฮาตอกีฟียะเชคบอกว่าเราไม่สามารถที่จะนำชื่อของพระองค์ออกมาจากคุณลักษณะ ในด้านการกระทำทุกคุณลักษณะได้ นะครับเช่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษบอกว่ายันซิลุร็อบบุนาตะบารอกะวะตะอาลาฟีกุลลิไลละติน ใช่ไหมครับอิลัสสมาอิดดุนยาฮีนะยับกาซุลุซิลไลลิลอาคิร อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะทรงลงมาเนี่ยใช่ไหมครับการลงมาเป็นคุณลักษณะในด้านการกระทำ ที่เกี่ยวโยงกับความประสงค์ของพระองค์ใช่ไหมครับคำถามก็คือเราสามารถที่จะเรียกอัลลอฮฺตะอาลาว่าอันนาซินได้ไหม ใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าพระองค์ทรงลงเนี่ยใช่ไหมครับเราจะเรียกพระองค์ว่าพระองค์คือผู้ลงมาได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ได้เพราะพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอกีฟียะแปลว่าเราจะต้องหยุดอยู่แค่นั้นหมายความว่าเราจะต้องยืนยันและเชื่อมั่นเพียงแค่พระนามที่ปรากฏอยู่ในตัวบทอยู่ในอัลกุรอานอยู่ในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่เราจะต้องไม่ ไม่เชื่อในสิ่งที่เกินไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหลักฐานใช่ไหมครับ เชคกล่าวต่อไปว่าลายุซัมมาอิลลาบิมาซัมมาบิฮินัฟซะฮูฟีกิตาบิฮิ ซึ่งเราจะไม่เรียกอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับชื่อใดนอกเสียจากด้วยกับชื่อที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเรียกพระองค์ด้วยกับชื่อเหล่านั้น ชื่อเหล่านั้นปรากฏอยู่ในอัลกุรอานใช่ไหมอัลกุรอานเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของเราก็จะเรียกอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับชื่อเหล่านั้น ซึ่งเป็นชื่อที่พระองค์ยืนยันว่าพระองค์ทรงมีชื่อเหล่านั้น เอาอัตละกอฮูอะลัยฮิรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือชื่อที่ท่านรอซูลได้ยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีชื่อเหล่านั้นใช่ไหมครับเราก็จะยืนยันและจะเรียกอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับชื่อเหล่านั้นเช่นอัลมุฮซินใช่ไหมครับเช่นอัลมันนานไม่ได้ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานแต่อยู่ในหะดีษที่ซอฮีห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือแม้กระทั่งอัดดัยยานใช่ไหมครับ วะกุลลุฟิอลินอัตละกะฮุลลอฮุตะอาลาอะลานัฟซิฮิฟะฮุวะฟีมาอุตลิกะฟีฮิมัดฮุนวะกะมานเชคบอกว่าทุกทุกการกระทำที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกว่าพระองค์ทรงกระทำการกระทำต่างๆเหล่านั้นการกระทำเหล่านั้นที่ถูกเรียก หรืออัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าพระองค์ทรงกระทำการกระทำเหล่านั้นเป็นการกระทำที่ เหมาะสมกับความสมบูรณ์ของอัลลอฮ์และเป็นการเป็นคำชื่นชมใช่ไหมครับให้รู้ถึงคุณลักษณะอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ความสามารถของพระองค์ใช่ไหมครับและความสมบูรณ์ของพระองค์นั่นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงบอกเอาไว้ในอัลกุรอาน ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ในหะดีษว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นใช่ไหมครับวะลากินไลซะกุลลุฮะวะซฟัลลอฮุ บิฮินัฟซะฮุมุตละกันวะลากุลลุฮะยุชตักุมินฮาอัสมาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าทุกๆชื่อทุกๆคุณลักษณะในด้านการกระทำที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกเอาไว้ ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคุณลักษณะเราสามารถที่จะเรียกอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับชื่อที่สอดคล้องกับคุณลักษณะเหล่านั้นเพราะพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตากีฟียะห์แปลว่าเราจะต้องหยุดอยู่เพียงแค่สิ่งที่ปรากฏอยู่ในตัวบทและหลักฐานนะครับเชคจึงบอกว่าบัลมินฮามาวะซฟะบิฮินัฟซะฮูมุตละกอเพราะ ในบางครั้งอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะทรงบอกว่าพระองค์ทรงกระทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดและพระองค์ก็ได้กล่าวไว้ในอายะอื่นว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงมีชื่อซึ่งเป็นชื่อที่สอดคล้องกับการกระทำนั้นๆดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัรรูมบอกว่าอัลลอฮุลลซีคอละกะกุมอัลลอฮ์พระองค์คือผู้ที่สร้างพวกเจ้าขึ้นมาฉะนั้นการสร้างเป็นคุณลักษณะในด้านการกระทำ ใช่ไหมครับที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงกระทำเมื่อพระองค์ทรงประสงค์ดังนั้นการกระทำนี้เราสามารถจะเรียกอัลลอฮฺตะอาลาว่าพระองค์คือผู้ทรงสร้างได้ เพราะมีอายะอัลกุรอานที่ยืนยันถึงชื่อนี้ ซุมมารอซะกอกุมและอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ก็ได้ทรงประทานปัจจัยยังชีพให้แก่พวกเจ้า ดังนั้นในอายะนี้ในคำนี้ก็เป็นการยืนยันถึงคุณลักษณะในด้านการกระทำของพระองค์นั่นคือการประทานปัจจัยยังชีพและเราก็จะสามารถเรียกอัลลอฮ์ว่าพระองค์คือผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพประทานริสกีได้เนี่ยเพราะมีหลักฐานยืนยันถึงชื่อนั้นๆซุมมายูมีตุกุมซุมมายุฮยีกุมและพระองค์ก็ทรงทำให้พวกเจ้าตายฉะนั้นการทำให้ตายก็เป็นคุณลักษณะในด้านการกระทำที่เกี่ยวโยงกับความประสงค์ว่าพระองค์ทรงประสงค์ที่จะทำให้ตายเมื่อไรตามแต่ความประสงค์ของพระองค์ฉะนั้นเราสามารถจะเรียกพระองค์ว่าพระองค์คือผู้ที่ทำให้ตายได้ ใช่ไหมครับนั่นก็คืออัลมุมีตเพราะอะไรเพราะมีหลักฐานปรากฏในเรื่องดังกล่าวอยู่ในสุนนะของท่านรอซูลและเช่นเดียวกันพระองค์คือผู้ที่ทำให้มีชีวิตขึ้นมาเนี่ยการทำให้มีชีวิตก็เป็นคุณลักษณะในด้านการกระทำ ซึ่งเราสามารถที่จะเรียกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ว่ามุฮยีแปลว่าผู้ที่ทำให้มีชีวิตเรียกได้ไหมเรียกได้เพราะมีหลักฐานปรากฏฉะนั้นอันนี้เป็นประการที่สำคัญว่าเราสามารถที่จะเรียกชื่ออัลลอฮ์ให้สอดคล้องกับคุณลักษณะในด้านการกระทำที่พระองค์ได้ทรงบอกเอาไว้ที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ได้ตราบใดที่มีตัวบทมีหลักฐานยืนยันถึงชื่อนั้นๆนะครับเชคจึงบอกว่าซัมมานัฟซะฮุลคอลิกะอัลรอซิกะอัลมุฮมีอัลมุฮยีอัลมุมีตะอัลมุดับบิรอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเรียกพระองค์ในอัลกุรอานว่าพระองค์คือผู้ทรงสร้างคืออัลคอลิกอัลรอซิกพระองค์คือผู้ทรงประทานริสกีประทานปัจจัยยังชีพอัลมุฮยีพระองค์คือผู้ทรงทำให้มีชีวิตวัลมุมีตพระองค์ผู้ทรงคือผู้ทรงทำให้ให้ตายให้ทำให้เสียชีวิตอัลมุดับบิรพระองค์คือผู้ทรงบริหารใช่ไหมครับว่า ฉะนั้นอันนี้เป็นประการที่สำคัญ ว่ามินฮาอัฟอาลุนอัตละกะฮุลลอฮุตะอาลาอะลานัฟซิฮิอะลาซะบีลินญะซาอิวัลมุกาบะละ นะครับไปสองอย่างแล้วนะ นั่นคือประการแรกคือชื่อคือคุณลักษณะในด้านการกระทำที่เราไม่สามารถที่จะเรียกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับชื่อที่สอดคล้องได้นอกจากมีหลักฐานเช่นอัลลอฮฺบอกว่าอัลลอฮุลลซีซัคคาระวะซัคคาระละกุมุชชัมซะวัลกอมร อัลลอฮฺพระองค์ได้ทรงทำให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ในโคจรเนี่ยซัคคาระ ใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงทำให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มันโคจรเพื่อที่มนุษย์จะได้รับประโยชน์จากมันเนี่ย ฉะนั้นคำว่าซัคคาระเป็นการกระทำเป็นคุณลักษณะในด้านการกระทำ เราไม่สามารถจะเรียกอัลลอฮฺตะอาลาว่ามุซัคคิรได้ นะครับเพราะไม่มีหลักฐานยืนยันแต่ใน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 ประการที่สองเนี่ยเชคบอกว่าในบางการกระทำอัลลอฮฺตะอาลาได้ยืนยันว่าพระองค์ทรงมีชื่อที่สอดคล้องกับการกระทำเหล่านั้น ประการที่สามเชคบอกว่า ในขณะที่บางการกระทำนั้นอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะทรงกล่าวว่าพระองค์ทรงกระทำ สิ่งเหล่านั้นแต่การกระทำนั้นเป็นการกระทำในลักษณะของการตอบแทน สิ่งที่มนุษย์ได้ก่อขึ้น วัลมุกาบะละและเป็นการกระทำที่ตรงกันกับ สิ่งที่มนุษย์ได้กระทำ ใช่ไหมครับฉะนั้นวะฮิยะฟีมาซีกัตละฮูมัดฮุนวะกะมาฉะนั้นการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กระทำเพื่อเหตุผลนี้ เช่นทำเพื่ออะไรเป็นการตอบแทนคนคนนั้นเพราะเขาได้ทำความผิดเช่นนั้นใช่ไหมครับหรือเป็นการกระทำที่ตรงกับสิ่งที่เขาได้กระทำมาไว้การกระทำเหล่านี้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงกระทำนั้นใช่บอกว่านั่นคือการชมเชยนั่นคือการชื่นชมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยังเป็นความสมบูรณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่ายูคอดิอูนัลลอฮะวะฮุวะคอดิอูฮุมใช่ไหมครับอัลลอฮฺบอกว่าพวกเขาเนี่ยหลอกลวงอัลลอฮฺ ใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าพวกเขาหลอกลวงอัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวบอกว่าและพระองค์ก็ทรงหลอกลวงพวกเขาและการหลอกลวงพวกเขาเนี่ยเป็นการกระทำใช่ไหมครับเป็นคุณลักษณะในด้านการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการกระทำที่ตรงกันกับสิ่งที่เขาได้กระทำกับพระองค์ หากว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่กระทำในสิ่งที่ตรงกับสิ่งที่เขาปฏิบัติของพระองค์นั้นนั่นเป็นการเป็นเป็นลักษณะที่อ่อนแอบกพร่องแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงสมบูรณ์ใช่ไหมครับพระองค์ทรงมีคุณลักษณะที่สมบูรณ์ไม่มีข้อบกพร่องไม่มีข้อตำหนิฉะนั้นเมื่อพวกเขาหลอกลวงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็หลอกลวงพวกเขาเป็นการกระทำที่ตรงกับสิ่งที่พวกเขากระทำกับพระองค์เป็นการตอบแทนพวกเขาใช่ไหมครับอัลลอฮ์กล่าวบอกว่ามักรูวะมักรัลลอฮุวัลลอฮุค็อยรุลมากิรีนและพวกเขาก็วางแผนแปลว่าวางแผนร้ายคิดไม่ดีใช่ไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลาก็ทรงวางแผน ฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลากระทำกับพวกเขาเนี่ยเป็นการกระทำในสิ่งที่ตรงกับสิ่งที่พวกเขาได้กระทำ ในทางไม่ดีใช่ไหมครับเป็นการตอบแทนพวกเขาอย่างสาสมและพระองค์คือผู้ทรงวางแผนที่ดีเลิศที่สุดอัลลอฮ์กล่าวอีกอายะห์หนึ่งบอกว่านะซุลลอฮะ ฟะนะซียะฮุม แล้วพวกเขาก็ลืมอัลลอฮ์พวกเขาลืมอัลลอฮ์พระองค์จึงลืมพวกเขาไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาลืมนะครับจำไม่ได้ไม่ใช่อัลลอฮ์ตะอาลาลืมพวกเขาที่จะไม่ตอบแทนพวกเขาจะไม่ช่วยเหลือพวกเขาเพราะสาเหตุมาจากการที่พวกเขาไม่ไม่นึกถึงอัลลอฮ์ไม่นึกถึงพระองค์ลืมพระองค์ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งการที่พระองค์ลืมพวกเขาเป็นการกระทำตรง ในสิ่งที่เป็นการตอบแทนความผิดของพวกเขา ใช่ไหมครับนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และทำให้รู้ถึงความสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ดังนั้นเชคจึงบอกว่าลากินลายาจูซุอิตลากุฮาอะลาฆอยริมาซีกัตฟีฮิมินัลอายาตแต่ ไม่อนุญาตให้เราให้เรากล่าวถึงคุณลักษณะ เหล่านั้น นะครับไม่อนุญาตให้เรากล่าวถึงคุณลักษณะเหล่านั้นนอกเสียจากเป็นการกล่าวถึงลักษณะเดียวกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอาน เช่นเรายกเรายกอายะห์อัลกุรอานเราบอกว่าการที่พวกเขากระทำเช่นนั้นลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จึงลืมพวกเขา ฉะนั้นการที่เรากล่าวอัลลอฮ์ตะอาลาทรงลืมพวกเขาทีนี้เป็นการกล่าวในลักษณะของอะไร เหมือนกับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในกุรอานเป็นการตอบแทนความผิดที่เขาได้กระทำได้ก่อขึ้นใช่ไหมครับฟะลายุกาลุอินนะฮูตะอาลายุมยัมกุรวะยุคาดิอวะยัสตะฮซิเพราะศาสนาไม่อนุญาตให้เราเนี่ยพูดลอยๆขึ้นมาว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงยัมกุรพระองค์ทรงวางแผนพระองค์ทรงหลอกลวงพระองค์ทรงเย้ยหยันใช่ไหมครับดูหมิ่นเหยียดหยามเราจะไม่พูดเช่นนั้นวะนะฮวิซาลิกและทำนองนั้นนะครับก็คือหมายความว่ายังมีอีกคุณลักษณะอีกหลายๆประการ วะกะดาลายุกาล มากิร มุคาดิมุสตะฮซิเช่นเดียวกันเราก็จะไม่พูดว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงวางแผนกล่าวลอยๆว่าอัลลอฮ์คือผู้อันคืออันคือมากิรคือมุคาดิคือผู้ทรงหลอกลวงใช่ไหมครับพระองค์คือผู้ทรงเย้ยหยันดูหมิ่นเหยียดหยามเราจะไม่พูดเช่นนั้นหรือหรือเราก็จะไม่พูดว่าอัลลอฮฺตะอาลา ได้วางแผนอัลลอฮฺตะอาลาได้หลอกลวงเราจะไม่พูดเช่นนั้นนะครับวะลายะกูลุฮุมุสลิมุนวะลาอากีลุนเชคบอกว่าเพราะมุสลิมจะไม่มีมุสลิมคนใดกล่าวเช่นนั้นจะไม่มีคนที่มีสติปัญญาคนใดกล่าวเช่นนั้นฟะอินนัลลอฮะอัซซะวะญัลละลัมยะซิฟนัฟซะฮุบิลมักริวัลกัยริวัลคิดาอิลลาอะลาวะจฮินญะซาอิลิมันฟะอะละซาลิกะบิฆอยริฮักกินเพราะอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะไม่บอกว่าพระองค์ทรงมีคุณลักษณะ เหล่านั้นเช่นพระองค์จะไม่บอกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่บอกว่าพระองค์ทรงวางแผนพระองค์ทรงหลอกลวงนะครับนอกเสียจากพระองค์จะทรงกล่าวถึงการกระทำนั้นๆในลักษณะของการตอบแทนผู้ที่กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ควรอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวในลักษณะเป็นการตอบแทนการกระทำนั้นๆของมนุษย์วะกัดอุลิมะอันนัลมุจาซาอะลาซาลิกะบิลอัดลิฮะซะนะตันมินัลมัคลูกและเป็นที่ทราบกันดีในหมู่มนุษย์อย่างเราเนี่ย หากว่าเราตอบแทนใช่ไหมครับหากว่าเราได้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นการตอบแทนผู้ที่กระทำกับเรากระทำเป็นการกระทำในสิ่งที่เหมือนเหมือนกันแล้วเนี่ยเขาตีเรามาทีหนึ่งเราตีกลับเข้าไปทีหนึ่งการที่เรากระทำเช่นนั้นนั่นคือความดีในขณะในในในหมู่มนุษย์น่ะนั่นคือความยุติธรรมเช่นเราถูกข่มเหงเราถูกรังแกใช่ไหมเราก็ไปหาคนที่มีหน้าที่ดูแลใช่ไหมครับเขาก็ลงโทษคนที่รังแกรังแกเราทำร้ายเราเนี่ยเหมือนกับสิ่งที่เขาได้รังแกเราใช่ไหมครับฉะนั้นในหมู่มนุษย์ก็จะมาว่านั่นคือความยุติธรรมนั่นคือสิ่งที่ดีงามเชคจึงบอกฟะไกฟะมินัลคอลลากินอาลีมินอัดลิลฮะกีมแล้วสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันยิ่งเป็นคุณลักษณะที่บ่งบอกถึงความ ยุติธรรมใช่ไหมเพราะอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงสร้างพระองค์คือผู้ทรงรอบรู้พระองค์คือผู้ทรงยุติธรรมพระองค์คือผู้ทรงปรีชาญาณดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวถึงคุณลักษณะในด้านการกระทำเหล่านั้นเวลาที่เป็นการกล่าวเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าพระองค์จะทรงกระทำกับผู้ที่กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใช่ไหมครับเป็นการตอบแทนการกระทำนั้นๆให้สะสมให้เหมาะสมกับสิ่งที่เขาได้ก่อขึ้นฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญนะครับที่บรรดาอุลามะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องจะยืนยันและยอมรับและศรัทธาต่อพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นบทเรียนที่สำคัญในวันนี้ก็คือพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเตากีฟียะห์ใช่ไหมครับหมายความว่าพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเชื่อมันเราจะยอมรับเราจะศรัทธาก็จะต้องศรัทธาหยุดอยู่เพียงแค่สิ่งที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานอยู่ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและ คุณลักษณะใดๆที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้ว่าพระองค์ทรงกระทำเราจะไม่เรียกอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับชื่อที่สอดคล้องกับคุณลักษณะนั้นๆนอกเสียจากว่ามีหลักฐานยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเรียกพระองค์ด้วยกับชื่อนั้นๆและในบางครั้งอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นการกระทำที่เหมาะสมกับความผิดที่มนุษย์ได้ก่อขึ้นเป็นการตอบแทนเราก็จะไม่เรียกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับชื่อที่สอดคล้องกับคุณลักษณะนั้นๆเช่นเดียวกันนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีงามให้แก่พวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และความรู้ความเข้าใจในศาสนาเพื่อที่เราจะได้รับการอีมานจะได้มีอีมานที่ถูกต้องและก็ปลอดภัยและมั่นคงศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์